คู่แข่งของคุณที่เอาชนะคุณด้วยการโกงในการแข่งขันนะคะ จะได้รับกรรมอย่างไร คนที่มาดูคลิปนี้ โดนคนโกง โดนคนเอาเปรียบนะคะ ไม่ว่าคุณจะสมัครเข้าเรียนต่อหรือว่าสมัครเข้าทำงานประกวด แข่งกีฬานะคะ หรือแม้แต่ลงเลือกตั้งเป็นพรรคการเมือง ก็อาจจะโดนคู่แข่งเล่นนอกกติกา ใช้กฎเกณฑ์บางอย่าง กลั่นแกล้งคุณไม่ให้ชนะการแข่งขัน ดูสิคะว่าเขาจะได้รับกรรมอย่างไรมาดูกันค่ะ ไพ่ Seven of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าในระยะนี้ยังมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขา เขาวาดความฝันอันสวยหรูอนาคตที่งดงามเอาไว้ มากมายไม่ต่ำกว่าเจ็ดอย่างนะคะ เขาคิดว่าเขาชนะโดยความถูกต้อง จะต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขาค่ะ ใบที่สองนะคะ ไพ่ Strength นะคะ เขาเข้มแข็งมากนะคะ ไม่ว่าใครจะตราหน้าว่าเขาโกงหรือว่าเขาอย่างไร เขายังมั่นใจในความดีคิดว่าเขาถูกต้อง เป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ มั่นใจในตัวเองมากนะคะ ไพ่ King of Wands หัวกลับนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนเขา เพราะเขาเป็นเด็กเส้นค่ะ King of Wands หัวกลับนะคะ คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย เริ่มที่จะโลเลในตัวเขาเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ ไพ่หนึ่งดาบหัวตั้งนะคะ เวรกรรมกำลังจะตามเขาไปค่ะ เขาจะได้รับเคราะห์กรรมนะคะ ไพ่สิบเหรียญหัวกลับนะคะ เขาจะใช้เงินมากมายนะคะ ป้องกันไม่ให้ตนเองสูญเสียตำแหน่งอำนาจหรือสิ่งที่เขาแย่งคุณไปค่ะ สู้กันเยอะนะคะ เหมือนเขามีพลังงานเยอะไพ่แปดดาบนะคะ หัวตั้งแต่สุดท้ายเขาจะต้องพ่ายแพ้คุณค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ชนะจริง เป็นการชนะที่ปลอม เป็นชัยชนะจอมปลอมนะคะ สุดท้ายแล้วสังคมรอบๆตัวประชาชน ทุกคนที่เห็นความจริงอันนั้นนะคะ จะทำให้เขารู้ตัวว่าเขาไม่สมควรจะอยู่ในจุดนั้นอีกต่อไป และเขาจะจากไปค่ะ กฎแห่งกรรมก็เล่นงานเขานะคะ เขาจะได้รับกรรมหนักอย่างสาสมที่เขาได้ทำผิดไปต่อคุณค่ะ ถ้าคุณคิดว่าเรื่องราวนี้นะคะ เหมือนเรื่องราวของคุณ คุณจูนรับกับพลังงานเหล่านี้ได้ เขาจะได้รับกรรมนั้นจริงๆ ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ และถ้าคุณคิดว่าใครมีพลังงานใกล้เคียงกับคุณ โดนคล้ายๆกับคุณแล้วแล้วก็ให้คุณแชร์กระจายไปให้เขาค่ะ และถ้าอยากเจออาจารย์อีก กดใจกดติดตามอาจารย์ อาจารย์จะขอบพระคุณอย่างมากนะคะ ขอให้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ครอบครัวและพวกพ้องทั้งหมดของคุณ มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ทุกภพทุกชาติไปค่ะ